รอบนี้จะเป็นแฟชั่นของมลายู
อืม
ซึ่งทางเทศบาลนครยะลาค่ะก็มีการเตรียมจัดกิจกรรม อนุรักษ์ผ้าท้องถิ่น ปากายัน มลายูครั้งที่สาม หนุนให้จังหวัดยะลาเป็นศูนย์กลางแฟชั่นผ้ามลายู ขานรับนโยบาย หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลา พร้อมด้วยกงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลา กงสุลใหญ่สาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลา ส่วนราชการร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานส่งเสริมอนุรักษ์ผ้าท้องถิ่นมลายู ปากายัน มลายูครั้งที่สาม ซึ่งกำหนดจัดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคม ที่อาคารศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาค่ะซึ่งกิจกรรมก็จะมีการประกวดออกแบบลายผ้าทั้งลายทั่วไปและลายอัตลักษณ์เมืองยะลา การประกวดออกแบบเครื่องแต่งกาย ชุดลำลองหรือชุดประจำวัน แล้วก็มีชุดราตรีและเครื่องประดับตกแต่ง แล้วก็ของใช้ภายในบ้าน นิทรรศการผ้าพื้นเมืองของไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย การจำหน่ายสินค้าเครื่องแต่งกายและการเดินแบบแฟชั่นโชว์ ปากายัน มลายูด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการยกระดับพัฒนาการตลาดและร่วมกันอนุรักษ์ผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่นของจังหวัด ก็มีการให้คำปรึกษาและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านผ้าพื้นเมือง ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิต อาชีพ และความเป็นอยู่ของประชาชน โดยนายกเทศมนตรีนครยะลากล่าวค่ะว่าทางเทศบาลมีนโยบายนำผ้าร่วมสมัย ผ้าลายพื้นเมืองและผ้าลายพระราชทาน มาจัดแข่งขันเป็นแฟชั่นมลายูเฮาส์แบรนด์เพื่อเพิ่มศักยภาพแก่เด็กและเยาวชน และก็ประชาชนในการสร้างสรรค์ออกแบบเครื่องแต่งกาย ให้มีความทันสมัย ส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างมูลค่าสู่สากล และพร้อมจะผลักดันให้เกิดความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อให้จังหวัดยะลาเป็นศูนย์กลางแฟชั่นมลายู และยังเป็นการขานรับนโยบาย หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลอีกด้วยค่ะ